ได้หกสิบเจ็ดขั้นครับยาวประมาณหกสิบเมตรครับ โบสถ์วัดนี้เริ่มสร้าง เมื่อพศสองสี่เก้าเก้าครับ มีอายุประมาณหกสิบเจ็ดปีครับ
หกสิบเจ็ดปี
ที่จะรักแม่น้ำสาม
กี่ปีนะอุ้ยกับ แย่แย่แย่
จับมันจับมันขึ้นกระป๋อม
กระปอม
จับมันข้าม
มันจะกระโดดเข้า
มันจะข้ามไปนู่นไง
อ่ะ ไม่ต้องหรอกให้ไปเอง หกสิบเจ็ดขั้น อายุหกสิบเจ็ดปี
ใช่ครับ
พี่ต้องซื้อหวยแล้วใช่ไหม หกเจ็ดใช่ไหม ถูก พี่จะถูกหวยไหมงวดเนี้ย ถูกเหรอ เอารางวัลใหญ่เลยนะ
ครับ ที่จะรักแม่น้ำสามประสบครับแม่น้ำสองกระเรือบีที่ดานตีครับ จบกับแม่น้ำบึงเล็กครับ กลายเป็นแม่น้ำกองใหญ่ครับ
อืม
อาจารย์ว่าช่อง ที่นี่ที่ชื่อพระครูวิมลครับ
พระอะไรนะ
การจนะ พระครูวิมลครับการจนะคูณครับเขาเคยเป็นศิษย์ของ
อืม
พระอุตตมะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ท่านนภาไปแล้วครับพระในตัวบทที่ชื่อพระชินราชครับ
อืม
องค์ที่สิบเจ็ดครับ
ครับ
องค์แรกจะอยู่ที่ศูนย์นี้แล้วครับ
ครับ เหนื่อยไหมเนี่ย
องค์นี้จะเป็นองค์จำลองไว้ครับ ถ้าตั้งกันแบบนี้ก็เชื่อว่าคนต่างชาติครับ
อ๋อ
คนจีนคนญี่ปุ่นมาตั้งกันครับ
คนจีนคนญี่ปุ่นมาตั้งกันไว้
ใช่ครับสามก้อนจะอายุยืนยาวครับ
ตรงไหนอ่ะ
ห้าก้อนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเก้าก้อนก็จะเริญก้าวหน้าครับ แต่คนพยายามตั้งกันครับ จะทำร้ายธรรมชาติครับ
นี่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับพี่เดินฝั่งนี้ครับ
นี่เหรอ นี่เหรอ หินนี่เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่เดินฝั่งด้านนี้ครับ
นี่เหรอ อืม เขาหินอะไรตั้งอ่ะ
เขาหยิบกระดาษครับ
อ๋อ เราจะไปเก็บมาจากไหนอ่ะ
ก็หาเอา
โอเค หาหินแถวนี้ใช่ไหมครับ
แง่อีอาแง่อีอาแง่อีอา แง่อีอา
ห้าก้อนแปลว่าอะไร
ห้าเก้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ห้าก้อนสุขภาพร่างกายแข็งแรง พี่ต้องตั้ง พี่ต้องเดินในนี้ใช่ไหม แล้วก็ตั้งหินขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
มา โอเค ไกด์ของเราบอกว่า ห้าก้อนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ น้องตั้งขึ้น ไกด์น้อย ไกด์น้อย อึ๊บ น้องมีฐานที่มั่นคง คุณมาหาตั้งหินเร็ว มันจะพัง
แม่ยังไม่ถามชื่ออะไรครับ ฮะ อดิศร มามาตั้งหินด้วยกันมา ด้านหน้าจะได้เจออยู่
อดิศรมาสอนพี่ตั้งหินสิเนี่ย พี่ตั้งห้าก้อนนะเนี่ย
โดนต้นต้นไม่โดนตก ตกบนผมผมมันกบ ตกบนของผมมันกบ
โอ้ย ล่วงแล้วล่วงแล้วหินพี่ล่วงแล้ว
ก็ตกบนโต๊ะผมมันกบ ตกบนต้นต้นมันกบ ตก บนต้นต้นมันกบ
ห้าก้อนสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอเค สามก้อนแปลว่าอะไร
สามก้อนอายุยืนยาวครับ
อายุยืนยาว